ครับ มื้อนี้มารับจ๊อบครับนี่ เฮ็ดแก๊บโมเดิร์นให้เขาเจ้าครับนี่ เจ้าของบ้านเอิ้นใช้ครับ ถมดินไปเมื่อวานครับ มื้อนี้ลงตั้งเสาครับ ขึ้นโครงครับนี่ งานด่วนครับ เสาห้าต้นครับนี่ เฮ็ดแก๊บนี่ แต่เสารอบนอกครับ ข้างในโล่งครับ บ่ให้มีเสาครับ เจ้าของบ้านต้องการแบบนี้ครับนี่ อันนี้ฝากเอาครับ นี่ ยิงสกรูเอาครับ บ่สามารถเปิดไม้ฝาได้ครับนี่ จำเป็นต้องได้ยิงสกรูใส่ครับนี่ ข้อฝากครับ ข้างบนครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ ขึ้นโครงครับ โครงถักตัวหนึ่งครับนี่ เพราะว่ามันมีเสาถักเอาครับนี่ เสากลางบ่มี แถวกลางบ่มีครับ มีแต่กอกสองต้นครับ ดึงลงมือครับนี่ เฮ็ดไปนำก็หยุดไปนำครับ ฝนตกครับ เฮ็ดงานหน้าฝนครับนี่ ลำบากก็ต้องทำครับนี่ เอาคู่อย่างครับ แล้วแต่สิจ้างครับ ไปได้คู่หม่องครับนี่ ขึ้นโครงใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ ต่อเติมแก๊บหน้าบ้านโมเดิร์นครับ ของเก่าบ่มีหน้า บ่มีแก๊บครับนี่ ฝนสาดฝนหยังครับ มีแต่โตเฮือนโลๆ เด้อครับนี่ ต่อหน้าแก๊บให้เขาเจ้าครับนี่ นี่ติดเพิ่นลมเพิ่นชายเรียบร้อยครับนี่ เตรียมทะมุงเลยครับนี่ ทำงานมื้อที่สามครับมื้อนี้ ติดเพิ่นลมเพิ่นชายครับ เตรียมขึ้นแผ่นแล้วครับนี่ ข้างบนหลังคาครับนี่ เตรียมขนแผ่นขึ้นครับนี่ นี่ครับ เริ่มมุงแล้วครับนี่ สีม่วงเลยครับ แจ๊ดเลยครับนี่ สีนี่ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ อีกบ่โดนครับ มุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ รับจ๊อบครับ มารับจ๊อบ เรียกใส่ก็ไปครับ เรียบร้อยครับนี่ 2 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อครับนี่ 3 มื้อพอดีครับ